สืบเนื่องจากการดูจันเสี้ยวของเดือนยุมาดันอาคิเราะห์ฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ในวันพุธที่ เก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า ยุมาดันอูลา ฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด หลังเวลามักริบ ปรากฏว่ามีผู้เห็นฮิลาลจันเสี้ยว ดังนั้นวันพฤหัสบดีที่ สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จึงเป็นวันที่หนึ่ง ยุมาดันอาคิเราะห์ฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ขอรายงานให้ทราบโดยทั่วกัน คณะกรรมการติดตามผลการดูจันเสี้ยว ตามปฏิทินอิสลามแห่งประเทศไทย รายงานณวันที่ เก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า